สวัสดีครับผมร้าน JJ Bike Shop ครับนี่วันนี้ Burgman 400 นะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย ตัวนี้จะเป็นกล่อง SHAD SH48 นี่ ขนาดความจุของกล่องตัวนี้ 48 ลิตรนะครับ ฝาคาร์บอน ดูด้านในกัน SHAD ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดกล่องได้นะ เพียงแค่กดแล้วก็ เปิดกล่องดูด้านในนะครับ สามารถใส่หมวกได้ถึง 2 ใบเต็มๆ ตัวกล่องนะครับเขาจะมีขอบยางกันน้ำรอบใบจากด้านบนนะครับ ครอบทับด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ไม่ต้องใช้กุญแจก็เปิดกล่องได้ แต่ก็ไม่สามารถที่จะถอดกล่องออกจากถาดได้นะครับ ต้องใช้กุญแจในการ บิดปลดล็อกอีกทีหนึ่งนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นฝาคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกลายคาร์บอนนะ มันจะไม่ใช่แบบเนื้อคาร์บอนนะครับ ดูโดยรอบนะครับ นี่ สำหรับ Burgman เบาะพิงของกล่อง 48 ตัวนี้นิ่มมาก เป็นเบาะพิง 2 ชิ้นบนล่างนะครับ ตรงนี้รับช่วงเอว ตรงนี้ก็รับช่วงหลังด้านบนนะ นี่ครับ Burgman 400 ใส่กล่อง SHAD 48 ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ มันจะพอดีกับช่วงตัวรถแล้วก็ไม่เกินแฮนด์ด้วย คนซ้อนนั่งพิงสบายมาก รุ่นนี้แนะนำเลย ไฮไลท์ของกล่องตัวนี้ก็คือเบาะพิงนั่นแหละครับ มันเป็นเบาะพิงแบบ2ชิ้นบนล่างเนี่ย รับช่วงหลังพอดีเลยเหมือนแบบนั่งโซฟาเลยนะ นี่ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ rack ท้ายก็จะเป็น rack ของทาง SHAD ตรงรุ่นเลยนะครับ มันจะมีทั้ง rack งาน SHAD rack ไทย สนใจก็ติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยนะครับ ทางที่นี่จะเป็นสาขาปิ่นเกล้านะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามพาต้าปิ่นเกล้า สาขาศรีประวัติก็มีของนะ เข้าดูได้ทั้ง2ที่เลย ของก็ทยอยลงกันเรื่อยๆนะครับ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ